ประวัติเมย์พิชญ์นาฏสาขากร เกิดวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปี การศึกษาจบปริญญาตรี มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ คณะบริหารธุรกิจค่ะ หลังจากเรียนจบ เธอไปศึกษาต่อหลักสูตรอื่นเพิ่มเติม นั่นก็คือหลักสูตรนักบริหารรุ่นใหม่ เพื่องานพิทักษ์สันติราษฎร์รุ่นที่ สาม โรงเรียนนายร้อยตำรวจ อธิบายเพิ่มเติม หลักสูตรนี้ไม่ได้เรียนเพื่อเป็นตำรวจนะคะ แต่เป็นการเรียนเพื่อช่วยงานตำรวจได้ค่ะ ด้วยความสวยแล้วก็หุ่นดีเซ็กซี่แบบไม่มีลิมิตนะคะ ทำให้เมย์เนี่ยมีข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องของความรักเยอะมาก หากไล่เลียงก็คงจะใช้เวลาเยอะพอสมควร เธอเนี่ยนะคะเคยเป็นคนรู้ใจของสารวัตรโจ้ หรือแม้แต่เจธนาทิพย์ก็เคยคบกันช่วงหนึ่ง เส้นทางบันเทิงของเมย์พิชญ์นาฏจัดว่าเป็นผู้หญิงเก่งแกร่งอีกคนของวงการเลยค่ะ เธอเข้าสู่วงการบันเทิงจากการถ่ายแบบถ่ายโฆษณา ซึ่งด้วยหุ่นหน้าตาที่เซ็กซี่แล้วก็ damage แรงมากๆ ทำหน้านิ่งๆเท่านั้นเองนะคะ ก็ทำให้เธอเริ่มรู้สึกว่าเป็นที่รู้จักมากขึ้น จากการเป็นนางแบบสู่การเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอ และก็มาเป็นนางเอกละครในเวลาต่อมา จุดที่ทำให้เธอแจ้งเกิดก่อนไปเล่นละครก็คือเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงจุ๊บของพี่หนุ่มศรรามในเวลานั้น แม้จะไม่ได้เป็นตัวนำแต่ความสวยก็ไม่เบาเลยค่ะ ส่วนผลงานของเธอจากความสำเร็จดังกล่าวทำให้เมย์เนี่ยได้เข้าสู่วงการละคร แน่นอนว่าตอนแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นตัวนำแต่ด้วยความสวยเซ็กซี่ และก็มีความแตกต่างจากคนอื่นแบบเห็นได้ชัด ทำให้เมย์ได้รับโอกาสทำผลงานการแสดงมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นนางร้ายหน้าสวยประจำวงการไปเลยค่ะ ผลงานของเธอมีทั้งงานละคร ภาพยนตร์ไม่ว่าจะเป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สะใภ้เจ้า นางมาร ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด วิมานทราย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ภูตพยาบาท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เมียหลวง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เรือนซ่อนรัก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หมอผี ผลงานภาพยนตร์ก็มีเรื่องขังแตก สายล่อฟ้า บุปผาราตรี เหยินเป๋เหล่ เซมากุเตะ ศพเด็ก ในวงการหนังเนี่ย เรื่องที่แจ้งเกิดได้ก็คงเป็นเรื่องสายล่อฟ้า ที่เธอทั้งสวย มีเสน่ห์ และก็มี character ไม่เหมือนใคร ที่สำคัญเธอเล่นประกบคู่กับพระเอกดาวตลกอย่างโหน่งชาชาชาอีกด้วย ใครไม่เคยดูแนะนำไปดูได้เลยค่ะ สนุกฮาและก็ตลกทั้งเรื่องค่ะ